สวัสดีครับผมแก่นมายองครับจากร้านมายองวันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารของร้านมายองกัน เนื่องจากว่าทางร้านมายองได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการนะครับจาก SKG บริษัท SKG MOTOR นะครับซึ่งเป็นผู้ผลิตและก็จำหน่ายรถจักรยานไฟฟ้า แบรนด์ SKG มากว่า สิบ ปีแล้วนะครับซึ่งแบรนด์ SKG นั้นค่อนข้างเป็นแบรนด์ที่มีมายาวนานเป็นที่น่าเชื่อถือของประชาชนและก็ลูกค้านะครับและที่สำคัญคือรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าของแบรนด์ SKG นั้นค่อนข้างที่จะมีความแข็งแรงทนทานและก็ที่สำคัญคือมีสีสันสวยงามและก็มีแบตเตอรี่ที่ค่อนข้างอึดและทนนะครับทีนี้ตัวผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ SKG หลากหลายรุ่นนะครับมากกว่า สามสิบ รุ่นเนี่ยจะทยอยเข้าสู่ช็อปของร้านมายองทุกสาขาเดี๋ยวเพื่อนๆจะที่ผ่านไปผ่านมานะครับจะเริ่มได้เห็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของรถไฟฟ้าจาก SKG เพิ่มมากขึ้นนะครับและทางมายองก็จะทยอยอัปเดตสินค้าเหล่านี้เข้าสู่สายตาเพื่อนๆครับในราคาไม่ถึงหมื่นบาทนะครับผมไปจนถึงราคาหมื่นอ่าปลายๆนะครับซึ่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้ อ่านอกจากที่จะมีรถที่มีคุณภาพสวยงามแล้ว สำคัญเลยคือจะมาพร้อมศูนย์บริการไม่ว่าจะเป็นยางอะไหล่เปลี่ยนดูแลให้กับลูกค้าทุกท่านดังนั้นถ้าใครที่สนใจผลิตภัณฑ์รถจักรยานไฟฟ้าของแบรนด์ SKG นะครับแนะนำเข้าไปที่โชว์รูมของร้านมายองที่อยู่ใกล้ๆบ้านคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นที่พัทยาบางละมุงชลบุรีนะครับหรือที่ปลวกแดงครับผมใกล้บ้านใกล้ตรงไหนไปตรงนั้นครับและจะได้รับการบริการที่เหมาะสมใน service ที่เหมาะสมนะครับด้วยผลิตภัณฑ์ที่ดีของ SKG ก็จะเป็นการการันตีให้เพื่อนๆได้อยู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้อัปเดตข่าวสารของร้านมายองก็ถือว่า เสร็จสมบูรณ์ไปแล้วและและก็คอยติดตามรายละเอียดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเหล่านี้จากร้านมายองได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ